อันนี้เริ่มอัดคลิปแล้วใช่ไหมครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับ นายแมวฟ้านะครับผมก็จะ มาฝึกไม่ฝึกสิครับ เรียกว่าแนะนำตัวเนาะ กับช่องของเรานะครับ ว่าแนวทางในอนาคตช่องเราจะเป็นยังไง ช่องของเรานะครับ จะประมาณว่า ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ ผมอยากสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้กับทุกคนนะครับ ด้วยหน้าตาอันแบบนี้นะครับ ก็ขอ ให้ทุกคนชอบผมด้วยนะครับ ก็คือ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันเลย วันนี้ผม นายแมวฟ้านะครับ ก็ ยินดีที่รู้จักกับทุกคนนะครับสำหรับทุกคนชื่ออะไรกันก็คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับ ก็แนวทางในการทำคลิปก็อาจจะมีเล่นเกมนะครับ แล้วก็ อาจจะมีพูดคุยกับทุกคนนะครับ Q&A อะไรอย่างนี้ อาจจะมีร้องเพลงด้วย แต่ผมขอไม่การันตีนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนร้องเพลงไม่เป็นเลยนะครับมันแย่มากเลยอะโดเรมีฟาโซลาทีโดครับ <laughs> ก็นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผม มีอนาคตจู้อย่างที่ผมคาดหวังไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ไปแล้วครับ จากนายแมวฟ้า บ๊ายบาย